สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีมีน ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ของชาวราศีมีนประจำเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เดือนแห่งเรือร่มในหนองทองจะไปไหน ปรับตัวดีขึ้น ยิ่งทำยิ่งได้ โอกาสดีๆประสบผลสำเร็จค่ะ มาเริ่มกันที่การงานกันนะคะ เดือนมิถุนายนนี้นะคะ มีเรื่องต้องเตือนกันให้ระมัดระวังกันสักนิดนึงนะคะ จะเป็นเดือนที่ต้องเหน็ดเหนื่อยกันสักหน่อยนะคะ ของชาวมีน ภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบที่ต้องแบกรับไว้อยู่นะคะ สังคม การเข้าสู่สังคม เพื่อนฝูงนะคะการเดินทางไปไปมามาเหนื่อยๆทั้งกายเหนื่อยทั้งสมองนะคะ ใช้ความคิดเยอะไปหมดค่ะ ทั้งวางแผนชีวิต วางแผนการงาน คิดนั่นคิดนี่ บริหารเวลาไปด้วยในตัวค่ะ หนักมากจนรู้สึกมึนๆงงๆ คิดอะไรไม่ออกก็มีนะคะ นำไปสู่ร่างกายที่เหน็ดเหนื่อยไม่แพ้กับสมองเลยค่ะ ระวังจะเกิดความเครียดสะสมด้วยนะคะ อารมณ์หงุดหงิดทำให้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดไปได้ค่ะขาดความรอบคอบนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือห้ามตัดสินใจอะไรที่ก็ตามที่สำคัญสำคัญแบบกระทันหันค่ะ เร่งรีบ หรือตัดสินใจในสภาพจิตใจที่ไม่ปกตินะคะ หากมีเหตุการณ์อึดอัดใจจะระเบิดอารมณ์ขึ้นมาก็ขอให้คิดดีๆนะคะ ผลเสียมากกว่าได้ค่ะ ควบคุมจิตใจตัวเองให้ดีนะคะ ใช้ธรรมะเข้าข่มจิตใจค่ะ สงบค่ะ เงียบนิ่งแล้วก็เฉยๆค่ะเรื่องคำพูดคำจาต้องระมัดระวังเข้าไว้นะคะ มีโอกาสจะเกิดมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวคนรอบตัวเพื่อน พูดเฉยๆยังผิดใจกับคู่ครองได้นะคะ คนในบ้านด้วยค่ะ การพูดของคุณไม่ค่อยจะดีมากนักหรอกค่ะ ให้ระวังความขัดแย้งให้มากนะคะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างนะคะ พูดเจรจากันก็ออกไปทางกวนประสาทเสียมากกว่าค่ะ ก็เอาเป็นว่าพูดน้อยๆเข้าไว้ค่ะ เดือนนี้จะดีเองนะคะ จะดีต่อตัวคุณเองนะคะ อารมณ์เดือนนี้ไม่ค่อยจะดีนักหรอกค่ะ ขี้หงุดหงิดค่ะ คำพูดอะไรที่พูดออกไปจะส่งผลเสียมากต่อตัวคุณมากกว่าค่ะ แค่อธิบายยังผิดเลยค่ะ หลีกหนีให้ไกลดีกว่าค่ะ การเจรจาอะไรก็ตามที่มีผลต่อการต่อรองต่างๆนานา คุณจะตกเป็นรองเขาอยู่นะคะ เสียเปรียบเสียมากกว่าค่ะการร่วมหุ้นลงทุนอะไรก็ตามในช่วงจังหวะนี้ให้พักไว้ก่อนนะคะ หรือหากจำเป็นต้องทำจริงๆ ให้ทำกับคนใกล้ๆตัวของคุณนั่นแหละค่ะ คนในบ้าน คนในครอบครัว หุ้นส่วน หุ้นส่วนนะคะ อย่างเช่น คู่ครอง คู่สามีภรรยานี่แหละค่ะ เรือร่มในหนองทองจะไปไหนคะ ก็อยู่นั่นแหละค่ะ หากจะเป็นการลงทุนกับคนอื่นๆ ไม่แนะนำนะคะ เตือนไว้เลยค่ะ ป้องกันไว้ให้ดีกว่าค่ะ หลีกเลี่ยงให้พ้นได้ยิ่งดีนะคะ ในเดือนนี้ อาศัยความอดทนสักนิดนึงค่ะ เดือนนี้นะคะ ด้านมุมที่ดีก็ยังมีอยู่ค่ะ ชาวมีน ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ตั้งใจทำงานไปก่อนนะคะ ผลประโยชน์รายรับรายได้ไหลเข้ามาหาคุณทั้งนั้นล่ะค่ะ สิ่งไหนที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ทุกอย่างจะหันกลับมาตอบแทนคุณอย่างแน่นอนค่ะ ดูเหมือนงานจะเยอะและภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ เหนื่อยกับการทำงานทั้งนั้นล่ะค่ะ บางครั้งจะรู้สึกน้อยใจไม่ไม่มีคนมาแบ่งเบาภาระเลย สถานการณ์ก็ไม่เอื้ออำนวยเอาเสียเลยนะคะ การทำงานร่วมกับคนอื่นจะโดนเอารัดเอาเปรียบค่ะ เป็นคนใจดีค่ะ พ่อพระแม่พระเป็นทุนเดิมอยู่แล้วของชาวมีนนะคะ ไม่คิดแข่งแย่งชิงดีกับใครเขาหรอกค่ะ ชาวมีนบอกนะคะ ทำงานอิสระนะคะ ทำคนเดียวสบายใจมากกว่าค่ะ ระวังแค่คำพูด ข้อตกลงผลประโยชน์ ถ้าทำงานกับคนหมู่มากนะคะ จะเป็นปัญหาเสียมากกว่าค่ะ คนช่วยไม่มีค่ะ งานล้นมือก็ค่อยๆทำไปนะคะ พึ่งพาใครไม่ได้หรอกค่ะ ต้องพึ่งตัวเองดีกว่าค่ะ ดูภาพรวมเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าการงานดีอยู่มากเลยค่ะ มีงานที่ต้องทำต้องจัดการอีกเยอะแยะไปหมดค่ะสำหรับชาวมีนแล้วนะคะ โอกาสไม่ได้มาหายากๆนะคะ โอกาสดีๆมีเยอะแยะไปหมดค่ะ ยิ่งทำยิ่งได้นะคะ ให้มองอนาคตไปไกลเข้าไว้ค่ะ อย่าไปมองแต่คนอื่นเสียมากจนเกินไปนะคะ อย่าไปคาดหวังกับผลตอบแทนให้มากในช่วงจังหวะนี้ค่ะ มีอะไรทำๆก็ทำไปก่อนเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะทำแล้วมีรายได้เป็นเงินเป็นทองเป็นโอกาสทำไปก่อนค่ะ อีกอย่างนะคะ ช่วงนี้เป็นเหนื่อยๆล้าๆเซ็งๆอยู่ค่ะ ให้ แอคทีฟ ตัวเองขึ้นมาสักหน่อยนะคะ ปักหลังเดือนไปแล้วค่ะ ขอให้สู้เข้าไว้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงไปได้ดีอยู่ค่ะ ยังคงมีโอกาสดีๆ ดีกว่าหลายๆราศีอยู่นะคะ ชาวมีนยอมทนเหนื่อยสักนิดนึงนะคะ กับภาระหน้าที่การงาน ใครที่มีโปรเจกต์อะไรสักอย่าง อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งไปนะคะ ปักแรกยังคงต้องทนเหนื่อยลากไปก่อนค่ะ พอเข้าปักหลังของเดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะไปหมดค่ะ มาได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ มาแยกย่อยไปอีกค่ะ หนึ่งถึงสิบสี่ มิถุนายนนะคะ ช่วงนี้ถือว่าเหนื่อยค่ะ จุกจิกใจในหลายๆมุมหลายๆด้านค่ะ การติดต่อการเจรจาอะไรก็ตกเป็นรองเขาอยู่นะคะ อารมณ์หงุดหงิดใจค่ะ ระวังมีปากเสียงกับคนใกล้ๆตัวเพื่อนร่วมงานเพื่อนนะคะ แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ช่วงต้นๆเดือนค่ะ วันที่ หนึ่งถึงสิบ มิถุนายนนะคะ อดทนให้มากๆค่ะ พูดให้น้อยๆเลยนะคะวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนค่ะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นค่ะ ทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวคนรอบข้าง การงานการเงินดีขึ้นค่ะ ประสบผลสำเร็จมากขึ้นค่ะ ก่อนหน้านี้ทำอะไรสักอย่างอยู่ ติดต่อดีลงานอะไรไว้ จะได้รับการตอบรับ มีข่าวดีเข้ามาแล้วล่ะค่ะ งานจะได้มีบทสรุปและก็ตัดสินใจได้แล้วนะคะ ปลายเดือนจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เริ่มต้นจากเล็กๆขยับไปใหญ่ๆไปค่ะ พอที่จะมีการขยับหารายได้มาจากหลากหลายช่องทางมากกว่าช่วงแรกๆของเดือนแน่นอนนะคะ ให้ระวังนะคะช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม ค่ะ จะมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายอยู่นะคะ ให้ระวังเข้าไว้นะคะในที่ทำงานนั่นแหละค่ะ มาต่อกันที่การเงินกันนะคะ บอกว่าการเงินของชาวมีนนะคะ ยังคงมีภาระหน้าที่หนักพอสมควรอยู่ค่ะ หนักบ้างท้อบ้างค่ะ แต่ดูแล้วคุณไปได้อยู่นะคะ จัดการแก้ไขได้ดีอยู่ค่ะ ควบคุมบริหารได้ดี หมุนไปหมุนมาได้ดีอยู่นะคะ ใครที่ทำงานประจำ รายรับรายได้ก็ยังคงไปได้ดีอยู่ค่ะ คนที่อยู่ทางไกลทำงานต่างประเทศต่างจังหวัดก็มีรายรับรายได้ไปได้สวยอยู่นะคะ หากเป็นงานรองงานที่สองที่สามอาชีพเสริม ช่วงนี้ยอดลดลงอยู่นะคะ งานออนไลน์งานโซเชียลใช้ในการทำงานของคุณค่ะ เป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ยอดคนดูคนติดตาม จะลดน้อยลงอยู่นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้หรอกนะคะ พยายามสปีดตัวเองสักนิดนึงค่ะ จะดีขึ้นเองนะคะ เดือนนี้นะคะ หากจะหวังเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ จะมีการเลื่อนล่าช้าออกไปสักนิดนึงค่ะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้ามีเงินเข้ามาให้สำรองเงินไว้ค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ ความรักนะคะ คนมีคู่มีแฟนแล้ว ความสัมพันธ์ในเดือนนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีมากนักหรอกค่ะ สิบวันแรกของเดือนนะคะ จะพูดจะจาอะไรก็ขอให้ระมัดระวังให้มากๆนะคะ คำพูดไหนที่จะทำให้กระทบต่ออีกฝ่ายหนึ่งก็ขอให้อดทนอดกลั้นเข้าไว้ค่ะ คำพูดจะไปบาดหมางจิตใจกันให้เสียมากกว่าค่ะ จะเกิดปัญหาต่อกันและกันไม่จบไม่สิ้นนะคะ ในการใช้ชีวิตร่วมกันรักและสามัคคีกันไว้ค่ะชาวมีนหลายคู่นะคะ คู่ของคุณเองจะติดสังคมกันสักนิดนึงนะคะ จะเข้าสังคมเยอะจนทำให้เกิดความเหินห่างต่อกันและกันนะคะ มีช่องว่างระหว่างกันอยู่นะคะ ให้คุยกันให้มากขึ้นนะคะ ความคิดเห็นความกังวลใจเล็กๆน้อยๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เข้าได้นะคะ จะก่อให้เกิดปัญหาในอนาคตคุยกันให้เยอะมากๆนะคะ คนโสดค่ะ คนโสดคะ ช่วงนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนหรอกนะคะ หากมีเข้ามาจะเข้ามาพร้อมกับปัญหาวุ่นวายค่ะ ความอึดอัดใจในภายหลังค่ะ มีปัญหาเยอะพอสมควรนะคะ หากกำลังคบหาดูใจกันอยู่ ก็ขอให้ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ หากห่างๆกันไว้ก็เป็นการดีค่ะ อดทนให้ผ่านเดือนนี้ไปให้ได้ก่อนจะดีขึ้นเองนะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะเดือนนี้นะคะ เรื่องสุขภาพก็น่าห่วงของชาวมีนอยู่นะคะ ทั้งงานเยอะค่ะ ทั้งภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับนะคะ ก่อเกิดความเครียดสะสมค่ะ ระวังด้วยนะคะ เป็นไปได้ก็ต้องพักผ่อนเยอะๆค่ะ นิ่งๆชิลๆบ้างนะคะ อะไรที่วางได้ก็ให้วางให้ลงนะคะ ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ งานไม่ต้องไปเร่งกับมันหรอกค่ะ มันจะทำให้เครียดมากกว่านะคะ นอนพักผ่อนค่ะ กินให้อร่อยค่ะ ก็มีความสุขได้แล้วนะคะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะ มาสรุปประเด็นกันนะคะ ชาวมีนคะ ดวงเปิดอยู่แล้วค่ะ จะมีความจุกจิกใจกันบ้าง หลายๆมุมนะคะ ขอให้อดทนกันไปก่อนค่ะ สิ่งที่มุ่งหวังพยายามทำอยู่ตั้งใจทำต่อไปให้ดีนะคะ ยังคงทำรา ทำมาหารายได้อย่างสบายใจอยู่ค่ะ ลุกแล้วก็ลุยลงมือทำนะคะ ประสบผลสำเร็จแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีมีนที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้ากันค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดไม่ได้หายไปไหนนะคะ ถึงจะมีการฉีดวัคซีนแล้ว แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ เวลาจะออกไปข้างนอกก็ปิดแมสนะคะ เวลารับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารด้วยค่ะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ